พี่คะ อืมมีคนอยากจะให้พี่ปิ๊กพูดคำนี้ค่ะ ถ้าพี่ปิ๊กพูดได้เนี่ยแปลว่าพี่ปิ๊กเป็นอัจฉริยะ
โอ้โห อัจฉริยะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อัจฉริยะมากกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใส่หมวก ฟังค่ะ รอบเดียวนะคะ แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด ลูกลิงสดลวกลิ้นลูกลิง พูดเลยค่ะ
แล้วใครจะไปพูดได้ไปพูดไปกันนะพูดช้าๆดิแม่
ช้าๆเอาท่อนแรกก่อน
เอ๊ะอย่างนี้จะให้ไปสอนลูกเราได้ไง
<laughs>
แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด
อ่าแกงเห็ดบดให้ลูกให้ลูกลิงสด
ลูกลิงสดลวกลิ้นลูกลิง
ลวกลิงลวก
อะไรอ่ะ
ลูกลิงลูกลิงสดลวกปากลูกลิง
<laughs> เอา
แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด
แกงเห็ดปวกให้ลูกลิงสด
ลูกลิงสดลูกลิงลูกลิง
โอ้ยกองอย่าตีกองตี
เอาละค่ะ
กองเขาพูดได้อยู่คุณจะตีทำไมกอง
ไม่กองตีปุ๊บมันฟังไม่ชัดเอาใหม่ดิ
อ่า
รอบสุดท้ายค่ะ ผู้ชมท่านใดพูดได้ให้รางวัลไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นมาพูดกันหลังเพลงนะเสกนะคะ แกงเฮ็ดบดให้ลูกลิงสด
แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด
ลูกลิงสดลวกลิ้นลูกลิง
ลวกลิงลวก